สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วนะครับช่างบินนะครับ วันนี้จะพามาดู Nissan Big-M นะครับ คันนี้ราคาหกหมื่นเก้าพันนะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันดีกว่า รถอยู่เพชรบูรณ์นะฮะรถอยู่เพชรบูรณ์นะครับนี่ครับ ภาษีนะครับสองห้าหกสี่นะครับหนึ่งตุสิบสี่ตุลานะ นะครับ ราคาหกหมื่น สี่หกหมื่นเก้าพันนะครับหกหมื่นเก้าพันนะ นี่นะครับ สวยๆเลยคันนี้เงาๆเลย นะฮะ หกหมื่นเก้าพันนะครับ ตัวนี้เป็นแคป นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน กระบะนะฮะนะครับ ตามการใช้งานนะครับ อาจจะมีทงถลอกบ้างนะฮะ นะครับสีอาจจะไม่ ไม่มีกริบเท่าไหร่นะครับ เป็นรถใช้งานนะ นะครับ หกหมื่นเก้าพันนะฮะ สารคันนี้ ภายนอกนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะเห็นไหมฮะ อาจจะมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ อ่า ก่อนจะเข้าไปดูนะ ก็ วันจดทะเบียนสิบสี่ตุลาสองห้าหก สองห้าสาม สองห้าสามหกนะเนี่ยฮะสองห้าสามหกนะครับ นิสสัน โอเค เข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่ภาพภายในก็ ประมาณนี้นะ ข้างหลังนะครับ อืม อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อรถใหม่ๆมา จะได้ ทันเนาะเวลาผมลงไปจะได้จะได้เห็นทันนะครับนี่ครับ เอาเครื่องเสียงมีเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองก่อนเพราะนี้มี มีไฟนาฬิกาบอกด้วยนะครับวันนี้สิบโมงยี่สิบสามนะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ โอเค อ่าฮะจุกมาลัย ลองสตาร์ทก่อนนะฮะ ฟังเสียงก่อน กุญแจ เกียร์ก่อนเกียร์ว่างหรือเปล่า ไม่ว่างเดี๋ยวพุ่งไปชนเขาอีก อ่าเกียร์ไม่หลุดไม่หลวมนะครับ สตาร์ททีเดียวเหมือนกันนะครับคันนี้ติดง่ายนะ จึ๊กเดียวติดเลยก็สวย หลังคงหลังคา ประมาณนี้นะ นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะเผื่อผมลง คันใหม่ๆไปนะครับจะได้ ทันนะ อ่าเดี๋ยวผมจะไปเปิดข้างหน้าก่อน ไปเปิด ข้างหน้าเปิดละ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับเบรกมืออยู่นี่นะ อ่าเบรกมือละ เกียร์ว่างอยู่ โอเค นิ่มๆเลยคันนี้ หกหมื่นเก้าเนี่ยนะเนี่ย ราคามอเตอร์ไซค์แล้วอะ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดฝาดูหน่อยดิว่ามัน เป็นยังไงบ้างภายในนะฮะ นี่ครับภายในนะ อืม รถอยู่เพชรบูรณ์นะครับอยู่หล่มสักนี่อยู่หล่มเก่านะอยู่บ้านหนองเลนะครับ นะครับ บ้างครับ สตาร์ททีเดียวติดนะปกติเครื่องนิ่งนะครับเครื่องนิ่งมากนะ โอเคอย่าลืมนะครับใครสนใจโทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เก้า สาม สี่นะครับบอกว่ามาจาก YouTube นะครับ จะมีคนรับสายอยู่นะ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะไปถอยหน้าถอยหลัง ให้ดูกันสักหน่อยเข้าเกียร์ลองดูนะครับแต่เดี๋ยวปิดขออนุญาตปิดฝาก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอถอยหน้าถอยหลัง ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ต้องลองขับขี่ก่อน นะครับ อ่าเบรกมือก่อนนะครับเบรกมือคาอยู่ เบรกมือเสร็จแล้ว เข้าเกียร์หนึ่งนะเข้าเกียร์ก็ไม่ แน่นๆนะครับเกียร์เข้าเกียร์แน่นๆเลย โอเค ไม่วืดไม่เวิร์ด เข้าครบทุกเกียร์นะครับ เกียร์สองไปได้ เกียร์สาม ต่อไปจะขยับได้ เกียร์สี่ โอเค เกียร์ห้าก็ ไปปกติแล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวถอยหลัง ถอยหลังให้เพื่อนๆดูนะนี่ผมเข้าเกียร์เข้าเกียร์ถอยนะครับจะเข้าซองละ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับเผื่อรถใหม่ๆมานะครับจะได้ไม่พลาดนะ ผมจะเอารถใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะราคาถูกๆนะครับอันนี้ห้าหมื่นเก้าเองราคาเท่าราคามอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวนี้ โอเค อ่า เครื่อง อืม เราขอเบรกมือไว้ อ่านี่นะครับก่อนจากกันนะครับ นี่นะฮะให้ดูนิดนึง สำหรับใครที่สนใจนะ ไม่โฟกัสอีกกล้อง อืม นี่นะ